สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ShammyFin นะคะ ก็วันนี้ในวิดีโอนี้นะคะแชมจะมาเล่าเรื่องระบบของฟินแลนด์เกี่ยวกับการเช่าอพาร์ตเมนต์นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หรือว่าสำหรับคนที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่ ถ้าจะหาที่พักอาศัยหรือว่าเรื่องซิมอะไรนะคะแชมจะพูดอยู่ในวิดีโอนี้ ก็คือก่อนอื่น เดี๋ยวแชมจะเล่ารายละเอียดตั้งแต่เริ่มที่แชมก้าวเท้ามาอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ ก็คือแชมมาด้วย Residence Permit Type A ก็คือสำหรับคนที่มีครอบครัวเป็นคนฟินแลนด์นะคะ แชมย้ายมาวันที่ สามสิบ มิถุนาปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และพอมาถึงปุ๊บที่พักอาศัยของเรานะคะ ก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ของน้องชาย อาร์ ทู เพราะว่าเขาเรียนอยู่มหาลัยใช่ไหม แล้วมันเป็นช่วงปิดเทอม เขาก็ไปอยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นอพาร์ตเมนต์ของเขาก็เลยจะว่าง เราก็เลยไปอยู่ที่นั่นก่อน แล้วระหว่างนี้เราก็หาอพาร์ตเมนต์ไปด้วยนะคะ พอวันที่หนึ่งปุ๊บ อ่ะ ฉันมาถึง สามสิบ มิถุนาใช่ไหม วันที่ สามสิบ มิถุนาคือมัน late แล้วนะคะ เราไม่สามารถไปหาซื้อซิมได้ ซึ่งร้านเขาจะปิดประมาณ หกโมงเย็นนะคะ แล้วก็โอเค วันที่หนึ่งแชมก็ไปที่ร้านซื้อซิมใช่ไหมไปกับ อาร์ ทู สองคน ก็แชมไม่สามารถที่จะซื้อซิมการ์ดแล้วก็จ่ายเป็นรายเดือนใช้ชื่อของแชมได้ เพราะว่าแชมมีแค่ residence permit ซึ่งมันไม่เพียงพอนะคะสำหรับคนที่จะสามารถจ่ายเงินเป็นรายเดือนได้ คุณจะต้องมีเครดิตของธนาคารที่นี่นะคะ ก็คือคุณจะต้องอยู่ที่นี่เป็นเวลาอย่างต่ำสองปีนะคะ ถึงจะลงชื่อใช้ซิมรายเดือนเป็นชื่อคุณได้ เขาจะต้องมั่นใจว่าคุณมีรายได้ คุณมีเงินพอที่จะจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตได้ ถ้าคุณไม่ ถ้าคุณไม่มีญาติหรือไม่มีใครที่จะใช้ชื่อเขาในการซื้อซิมนะคะ คุณก็จะต้องจ่ายเหมือนเป็นเขาเรียกว่า prepaid card ก็คือเหมือนที่เราจะต้องจ่ายไปก่อน แล้วก็พนักงานบอกว่าน่าจะอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย ยูโร ก็ประมาณเกือบหมื่นหรือหมื่นกว่าบาทนะคะ ถ้าเอา สองร้อย สามร้อย คูณ rate ตอนนี้ สามสิบแปด น่าจะ สามสิบแปดจุดห้า มันก็คือหมื่นขึ้นไป ถึงจะซื้อถึงจะใช้อินเทอร์เน็ตได้ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เขาจะขายให้เรานะคะ ตอนนั้นแชมอยากได้รายเดือน ซึ่งถ้ารายเดือนมันถูก มันอยู่ที่ สามสิบ เอ่อ ยี่สิบเก้า สามสิบ ยูโรใช่ไหมแชมก็ใช้ชื่อของ อาร์ ทู ลงทะเบียน แล้วก็จ่าย แชมก็เอาเงินให้ อาร์ ทู อาร์ ทู ก็ไปจ่ายอย่างนี้นะคะ โอเค หมดไปแล้วอย่างหนึ่งนะคะ นี่ก็คือความยุ่งยากเล็กน้อย เพราะว่าเขาต้องการมั่นเขาต้องการมั่นใจว่าเราจะมีเงินจ่าย มันก็เลยจะยากตรงนั้นนะคะ แล้วก็อันที่สอง มาเรื่องกลับมาที่หาอพาร์ตเมนต์ต่อนะคะ ซึ่งแชมก็ search ใน Google ใช่ไหมคะว่าอพาร์ตเมนต์ในเมืองที่อยู่แชมอยู่เมืองทำตัมเปเร่นะคะ ก็คือภาภาษาฟินตัมเปเร่ นะคะ ซึ่งอยู่เมืองนี้เราก็หาอพาร์ตเมนต์ in Tampere in Tampere นะคะ มันก็จะขึ้นมา เดี๋ยวแชมจะ แทรกภาพเข้าไปนะคะ พอมันขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็จะไปเห็นภาพว่า เอออพาร์ตเมนต์เนี้ยราคาเท่าไหร่กี่ยูโร ต้องจ่ายมัดจำกี่เดือนอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ มันจะมีเว็บไซต์ที่มีทั้งภาษาฟินแลนด์แล้วก็ภาษาอังกฤษ ถ้าไม่มีภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้ Google แปล ใช้แปลอัตโนมัติจากหน้าคอมของเราได้นะคะ แต่ประเด็นความท้าทายมันอยู่ตรงที่ เวลาที่เราเจออพาร์ตเมนต์ที่เราเฮ้ยชอบอยากได้ เราถ้าสมมติว่ามันเป็นเวลาเลิกงานแล้ว เราไม่สามารถที่จะโทรไปหาเขาไปขอรายละเอียดได้นะคะ ก็คือเราจะต้องรอ แล้วก็จะมีอีเมล คือถ้าอพาร์ตเมนต์ไหนมีเบอร์โทร มีอีเมล อันนั้นคือดีมาก ฉันก็จะจดไว้ แล้วก็ให้อาทูโทรในเวลางาน อีกอย่างหนึ่งนางทำงานด้วยในช่วงเวลาแบบกลางวันอย่างนี้ใช่ไหมคะ บางทีเวลาว่างของนางมันจะมันจะไม่ค่อยมี แชมก็เลยจะทำในหน้าที่ส่วนนี้ แล้วก็ไม่ใช่เอเอ่อไม่ใช่เอเจนต์ทุกคนหรือว่าทุกเว็บไซต์ที่จะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะแชมเคยลองแล้วแบบว่าเฮ้ยฉันไม่อยากรอแฟนแล้วอะฉันขออ่าได้เบอร์โทรมาปุ๊บฉันก็โทรไป Can you speak English? Say no. เขาก็ตอบว่า no แล้วก็วางหูใส่แชมไปเลย นี่ก็อึ้งแบบเฮ้ย แล้วก็มันเหมือนเข็ดอะค่ะ แล้วจากนั้นแชมก็ไม่กล้าอีกนะคะ ยกเว้นว่าในอันไหนเขาจะพูดว่าพูดภาษาอังกฤษได้แชมถึงจะโทรไป แต่แชมก็ไม่ได้โทรนะ ส่วนใหญ่จะเป็นส่งอีเมลไปนะคะ มันจะมีสองแบบ ก็คืออที่เป็นเว็บไซต์ต่างๆของการหาอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะ ก็คือ เอเขาจะให้อีเมลมา แล้วก็ขออีเมลได้เลยว่า ฉันพิมพ์ไปเลย ฉันสนใจอพาร์ตเมนต์นี้ ฉันขอเข้าไปดูได้ไหม แล้วรอให้เขาตอบกลับมานะคะ มันจะแตกต่างจากเมืองไทยตรงที่ เเวลาเว็บไซต์ที่เราหาอพาร์ตเมนต์หาคอนโดอยู่ใช่ไหมคะเขาจะมีแบบถ้าสงสัยขอดูรูปเพิ่มเติมทักไลน์มาได้นะคะ แอดไลน์นี้หรือว่าโทรมาเราอยากโทรตอนไหนเราก็โทรเราอยากไลน์ตอนไหนเราก็ไลน์ที่นี่ไม่มีค่ะ ก็คือถ้าเลิกงานปุ๊บฉันเลิกงานฉันไม่จับโทรศัพท์ ฉันไม่ตอบอีเมล คุณจะอีเมลมาตอนไหนคุณรอ พอถึงเวลาทำงานเดี๋ยวฉันตอบเองนี่นะคะ แล้วช่วงที่แชมมามันก็เป็นหน้าร้อนใช่ไหมหลายคนเขาก็ไปพักร้อนเขาก็จะไม่ตอบอีเมลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะไม่แบบกระตือรือร้นเฮ้ยฉันอยากขายลูกค้าอยากได้ไม่ไม่มีนะคะ แล้วก็ บางเว็บไซต์เขาจะไม่ทิ้งอีเมลไม่ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ มันเป็นแบบบริษัทใหญ่ ถ้าเราอยากจะขอดูเราต้องกรอกข้อมูล กรอกชื่อ กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราชื่อนามสกุล อายุเท่าไหร่ เบอร์โทรศัพท์ ทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ อยู่ตอนนี้พักอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่เขาจะไปเช็คข้อมูลบางอย่างของเรา และจากนั้นเขาถึงจะทำการนัดหมายว่าโอเคเข้าไปดูได้วันไหนนะคะ โอเค แล้วพอแชมส่งรายละเอียดไปแล้วปุ๊บ อ่ะเขาก็นัดหมายเอ่อเขาก็นัดวันมา โอเค คุณสามารถดูได้เวลานี้นะ เวลานี้นะ นะคะ เราก็เข้าไปดูกับเขา ก็คือต้องขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลาของเขาว่าเราถึงจะเข้าไปดูได้ แล้วมันบางอพาร์ตเมนต์มันไม่ได้มีแค่เราที่เข้าไปดู มันมีคนอื่นด้วย มันมีอพาร์ตอพาร์ตเมนต์หนึ่งที่แชมเข้าไปอยู่เข้าไปดูนะคะ มันมีคนอีกประมาณสามคนที่เข้าไปดูวันเดียวกัน ไปดูพร้อมกันเลย เจ้าของก็เปิดให้ดูพร้อมกัน แล้วก็โอ้ใครที่สนใจทิ้งใบสมัครมาได้อ่ะทิ้งสมัคร ทิ้งใบสมัครปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปเลือกนะคะ พอเรากรอกใบสมัคร มันจะมีข้อมูลการทำงานของเราหมายเลขประกันสังคม เบอร์โทรศัพท์เรา ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะ เขาจะไปขอเครดิตจากธนาคาร เขาจะไปเช็คกับธนาคารว่าคนนี้มีประวัติมีเครดิตด้านการเงินเป็นยังไง จ่ายบิลตรงเวลาไหมนู่นนี่นั่นเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเขาถึงจะเลือก เขาถึงจะตัดสินใจว่า โอเค ฉันจะให้คนนี้เช่า แล้วฉันจะโทรไปบอกเขาแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเขาเลือกเราแล้ว ส่วนใหญ่คนที่ถูกเลือกอะค่ะ ก็จะ ก็จะตอบตกลง เพราะว่าถือว่าเราสนใจจริงๆ เราไม่ได้มาแบบสมัครเล่นๆนะคะ เดี๋ยวแชมจะโชว์อพาร์ตเมนต์ที่แชม เอ่อที่แชมชอบนะคะ แล้วก็ได้มาพักอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะโชว์ในวิดีโอต่างหากว่าเป็นยังไง สภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะคะ
นี่เป็นห้องเสื้อผ้านะคะ นี่ก็จะมีที่แขวนเสื้อคลุม มันเหมือนมีกลิ่นสักอย่างหนึ่ง ก็จะเป็น ห้องน้ำค่ะ นั่นประตูที่เราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นห้องครัว
นั่นคือทางเข้า ฝั่งฝั่งนี้มี ที่เด็กเล่นด้วยนะคะ ก็จะมีบ้านคนอยู่ฝั่งนั้น นี่มีฟืน นี่จะมีที่ให้ย่างด้วย นี่ก็ที่ให้เด็กเล่น ชิงช้า นั่นก็ชิงช้า แล้วก็ม้านั่งให้เล่น สนามฟุตบอลเล็กๆ โอ้ น่ารักมาก ก็คือนั่นแหละค่ะ ที่นี่การเช่าอพาร์ตเมนต์มันจะแตกต่างจากเมืองไทย เมืองไทยปุ๊บเอ้ยฉันสนใจอันนี้ ฉันถูกใจฉันเข้าไปดู ฉันเซ็นสัญญาวันนี้ ฉันเข้าได้เลย ไม่ใช่นะคะ คือที่นี่มันทุกอย่างมันมีระบบของมัน แล้วก็มีขั้นตอนอ่ะพอฉันเลือกอพาร์ตเมนต์ได้แล้วใช่ไหม ภายในหนึ่งสัปดาห์แรก แล้วหลังจากนั้น แชมก็ไปเซ็นสัญญาเข้าไปที่บริษัทเอเจนต์ใช่ไหมคะ ไปเซ็นสัญญา พอเซ็นสัญญาปุ๊บจ่ายมัดจำมัดจำสองเดือนก็ คล้ายกับที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ที่นี่สิ่งที่พิเศษตามมาก็คือบ้านทุกหลังอพาร์ตเมนต์ทุกห้อง คุณจะต้องมีประกัน และคุณจะต้องไปซื้อเองต่างหาก ก็คือเอเจนต์จะไม่ทำให้ ถ้าเราถามเขาสมมติเราเป็นต่างชาติเราไม่มีแฟนเป็นคนฟินแลนด์ หรือไม่มีใครเป็นที่รู้จักใช่ไหม เราขอความช่วยเหลือถามเขา เขาก็อาจเขาก็จะแนะนำว่าเออให้ไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คือหนึ่งประกันต้องมีค่ะ และอันที่สองก็คือไปทำสัญญากับ การไฟฟ้านะคะว่าเอ้ยฉันเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วนะ เออมันเป็นชื่อฉัน ต่อไป เออคุณส่งบิลค่าไฟมาหาฉันที่ห้องนี้นะนี่นะคะ แล้วเราก็จะไปจ่ายค่าไฟ เวลาที่เขาส่งใบส่งบิลเรียกเก็บค่าไฟมานะคะ แล้วก็อันที่สาม ก็คือเรื่องของป้ายชื่อห้องนะคะ ก็คือแต่ละห้องอ่ะมันจะมีชื่ออยู่แล้ว มันจะไม่เหมือนเมืองไทยนะ เราไม่จำเป็นต้องติดชื่อห้องก็ได้ เพราะว่าเวลาที่มีพัสดุมีจดหมายมาใช่ไหม เขาจะไปส่งที่นิติบุคคลหรือว่าเจ้าของหอพัก หรือผู้ที่ดูแลหอพักใช่ไหมคะ ที่นี่ไม่มีค่ะ คือมันมีบริษัทที่ดูแลอยู่ มีอยู่แหละ แต่เขาจะไม่มีหน้าที่มารับผิดชอบในเรื่องของจดหมายหรือพัสดุ เพราะฉะนั้นแต่ละห้องทุกห้องก็จะมีชื่อติดอยู่นะคะ อย่างของห้องเราก็เป็นนามสกุลของ อาร์ ทู ใช่ไหม เราก็ไปโทรไปแจ้งเขาว่าฉันเข้ามาอยู่แล้วนะ คุณมาเปลี่ยนชื่อฉันได้ ตอนแชมเข้ามาที่มาอยู่ที่นี่แชมเซ็นสัญญาวันที่ สิบสอง กรกฎาคมใช่ไหม เออเซ็นวันที่ สิบเอ็ด พอวันที่ สิบสอง เราจะย้ายเข้ามาอยู่ เราจะพอเรามาถึงปุ๊บ อ้าว ป้ายชื่อหน้าห้อง ทำไมไม่ใช่ชื่อฉัน ทำไมไม่ใช่นามสกุลเรา แล้วคือแบบ เราก็รู้สึกขัดใจแล้วทำไมเราเซ็นสัญญาแทนที่เอเจนต์จะดูแลทุกอย่าง ทำไมเราต้องทำเอง นะคะ แล้วอาตูก็แบบเออใจเย็นๆนะคะ ที่นี่การทำงานแต่ละอย่างมันแยกส่วนกัน แล้วก็แชมก็บอกโอเค ให้อาทูโทรไป เขาก็โทรไปถึงบริษัทที่ดูแลหอพักที่ดูแลอพาร์ตเมนต์นี้นะคะ บอกว่าเออช่วยเปลี่ยนเป็นชื่อเราให้หน่อย เพราะว่าเราย้ายมาอยู่ที่นี่ เราจะเราจะต้องใช้ ที่อยู่นี้ในการรับเอกสารต่างๆ จากราชการหรือว่า จากพัสดุอะไรก็ตามนะคะ เขาจะต้องส่งมาที่อยู่นี้ แล้วระบบที่นี่อย่างหนึ่งเวลาที่เราย้ายไปไหนนะคะ เราจะต้องไปแจ้งการเปลี่ยนแปลงที่อยู่กับอำเภอ น่าจะเป็นอำเภอหรือเขตนี่แหละ เพราะว่ามันจะมีผลต่อจดหมาย สมมติเราว่างงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันจะต้องมีจดหมายหรือว่าบิลอะไรเงี้ยส่งมาให้เรา และซึ่งบุรุษไปรษณีย์เขาจะต้องเอามาหย่อนไว้หน้าห้อง คือหน้าห้องทุกห้องมันจะมีช่องให้แบบ ให้พอที่จะหย่อนจดหมายนะคะ ส่วนพัสดุการรับพัสดุเราต้องไปรับเองตามห้างหรือตามไปรษณีย์ใกล้บ้านนะคะ เขาจะไม่เอามาส่งเราถึงห้องไม่มีนะคะ แล้วก็อ่ะเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ใช่ไหม แล้วก็ ไม่รู้อันที่สามหรือที่สี่แล้วเนี่ย ต่อไปเป็นอินเทอร์เน็ตนะคะ คือเวลาที่เราเซ็นตอนแชมเซ็นสัญญา เขาบอกว่าเอออินเทอร์เน็ตอ่ะน่าจะใช้ได้ น่าจะใช้ได้แหละ คือที่ห้องมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอ่าพอแชมมาจะเข้ามาอยู่ปุ๊บ สิ่งแรกที่เอามาคือเอาโน้ตบุ๊กมาค่ะ แล้วก็เอามาเสียบต่อกับสายแลนมาเสียบปุ๊บ อ้าว ไม่มีอินเทอร์เน็ต ทำไมอ่ะ ทำไมตอนที่เมืองไทยฉันมีอินเทอร์เน็ต ฉันเซ็นสัญญาปุ๊บทุกอย่างเรียบร้อย ทำไมที่นี่เน็ตไม่พร้อม ก็คือนี่แบบหัวร้อน <laughs> นะหัวร้อนมาก แล้วอาทูก็บอกว่าหน่วยงานอินเทอร์เน็ตต้องโทรไปต่างหาก แล้วพอเขาโทรไปปุ๊บ แล้วบอก เอ้ย ฉันเข้ามาอยู่แล้วนะ ทำไมอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ คุณไม่ได้รับแจ้งจากเอเจนต์หรอว่าฉันเข้ามาอยู่ อะไรเงี้ยนะคะ เขาก็โอเค เราจะ เอ่อ รีบ active อินเทอร์เน็ตให้ใช่ไหม แล้วแชมก็คิดในใจ เออ เราโทรบอกวันนี้ปุ๊บมันได้เลยวันนี้ ไม่ใช่นะคะ มันต้องรอ เขาอาจจะมีคิวการทำงานของเขาอะไรก็ตาม ซึ่งเราไม่รู้ใช่ไหม เขาก็บอกโอเค เดี๋ยวรอน่าจะประมาณ สามสี่ วัน แล้วก็ โอเค รอนะคะ ก็คือมันมีเรื่องยิบย่อยพวกนี้ซึ่งเราไม่รู้มาก่อน มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมช้า เออ ถ้าเรารู้มาก่อนใช่ไหม เราจะได้เตรียมใจว่า อ๋อ โอเค มันช้านะ มันจะเป็นแบบนี้ ทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมัน เออ แต่ด้วยความที่เรา เราไม่เคยไป ฉันไม่เคยไปอยู่ต่างประเทศมาก่อน เคยแค่แบบไปเที่ยว เราก็จะไม่รู้ว่า เออ มันมีขั้นตอน มีเวลาของมัน ว่าแต่ละอันใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ โอเค พออินเทอร์เน็ตได้แล้ว ต่อไปที่จอดรถค่ะ คืออพาร์ตเมนต์นี้เขาบอกว่ามีที่จอดรถ แล้วก็โอเค มันมันไม่ใช่เหมือนเมืองไทยนะคะ ที่เมืองไทยคือโอเคอพาร์ตเมนต์นี้คอนโดนี้มีที่จอดรถ พอฉันมาถึงฉันเอารถไปจอดปุ๊บ จอดไหนก็ได้ใครมาก่อนได้ก่อน ใครมาทีหลังก็คือจอดทีหลัง ไม่ใช่นะ ที่นี่ก็คือทุกคนจะมีที่กำหนดไว้ให้ว่าคุณจะต้องจอดตรงนี้นะ แบบนี้นะคะ ก็คืออย่ามาจอดที่ฉันนะ เพราะว่าวันดีคืนดีอะค่ะ มันจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยเช็คที่จอดรถของเรานะคะ ว่าโอเค สมมตินะ รถแชมมีรถมีเลขทะเบียนนี้ใช่ไหม แล้วแต่แชมไม่ได้เอ่อจะไม่ได้ขอที่จอดรถกับอพาร์ตเมนต์นี้ พอเขามาเช็คปุ๊บอ่ะเขาคีย์ข้อมูลป้ายทะเบียนของเราลงไปปุ๊บ อ้าว คันนี้ไม่ได้ทำสัญญากับ ไม่ได้ทำสัญญาขอที่จอดรถเราไว้นี่ อ้าว ให้ค่าปรับค่ะ ประมาณ สองสามพัน บาทนะคะ ซึ่งมันไม่คุ้ม โอเค อาทูก็โทรไปหาคนที่ดูแลเรื่องเอ่อที่จอดรถใช่ไหมบอกว่า เออ ผมอยากได้ที่จอดรถหาให้หน่อย เขาก็โอเค แต่ว่าตอนนั้นชมพูไม่รู้ว่าเขาติดอะไร เพราะว่าพอมาจอดตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่เนี่ย อาทูต้องรอประมาณเกือบเดือนน่ะ ถึงจะได้ที่จอดรถ จนพอเขาเอ่อพอเราได้ที่จอดเราก็เอาเข้าไปจอดนะคะ ก็ถือเป็นความโชคดีของเราที่เราจอดรถในที่ที่มันไม่มี คือมันไม่มีคนจอด มันเป็นใต้ต้นไม้แล้วก็ไปจอดตรงนั้น แต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครเอา เอ่อ เอาใบสั่งมาให้เรานะคะ เราก็เลยไม่ได้เสียค่าจอดรถ แล้วก็อันนี้ก็คือเรื่องของอพาร์ตเมนต์ จริงๆมันจะมีเรื่องอย่างอื่นที่ต้องทำด้วย อย่างเช่น เอ่อ การไปแจ้งที่อยู่ พอเราได้ที่อยู่ ต้องไปแจ้งที่อยู่ เหมือนไปรายงานตัวกับทางอำเภอของที่นี่นะคะ ซึ่งอันเนี้ยต้องใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะคะ คือเราก็ต้องจองไปด้วย แล้วก็ต่อไปพอเราเอ่อรายงานตัวกับทางอำเภอแล้ว เราก็ต้องรอให้เขาเอาข้อมูลเราเข้าสู่ระบบ แล้วข้อมูลเนี้ยมันจะเป็นฐานข้อมูลที่ลิงก์ไปกับสถานีตำรวจด้วย เขาก็จะมีข้อมูลเรา จากนั้นเราค่อยนัดสถานีตำรวจเพื่อไปทำบัตรประชาชนนะคะ พอไปทำบัตรประชาชน มันจะมีเรื่องของเอ่อการเปิดบัญชีธนาคาร อันนี้ก็ใช้นาน ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน ไม่ใช่เดินเข้าธนาคาร ฉันอยากมาเปิดบัญชีธนาคาร เอาข้อมูลพาสปอร์ต blah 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 แล้วก็โอเค จากนั้นเดินออกมาพร้อมสมุดบัญชีธนาคาร ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวแชมจะมาอธิบายรายละเอียดเอกสารพวกนี้ยิบย่อยในอาจจะวิดีโอถัดไปนะคะ เพราะตอนนี้แชมเองก็ยังไม่ได้บัญชีธนาคารได้แค่บัตรประชาชนมาเมื่อวานนี้เองนะคะ ซึ่งแชมมาถึงวันที่ สามสิบ มิถุนาใช่ไหม จนเมื่อวาน เมื่อวานวันที่ ยี่สิบ สิงหาถึงได้บัตรประชาชนนะคะ คิดดู ก็นี่แหละค่ะ เป็นประสบการณ์ในการเข้ามาอยู่ต่างประเทศที่ย้ายมาอยู่จริงๆของแชมนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่